พูดง่ายว่าอธิบายทางจิตวิทยาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับพี่หมาย การที่เราหายเพราะความเชื่ออย่างเดียวมันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะ เวลาเราเชื่อว่ายาจะทำให้เราหาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหาย อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นว่าความเครียดที่เรียกว่าเป็นสารคอร์ติซอลที่มันจะหลั่งเนี่ย สมมติผมว่าโอ้ตายแล้วปวดหัวจังเมื่อไหร่จะหายไม่ไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะได้ยาอะไรเงี้ยครับพอเราได้ยาไปปุ๊บเราไม่กังวลแล้วโอเคเดี๋ยวหาย อีกสิบนาทีเดี๋ยวหายละ นั่นคือช่วยละให้เราไม่ปวดหัวมากขึ้น ทั้งที่จริงไม่มีสารเคมีอยู่แต่เราเชื่อไงว่าเราจะหาย เราสบายใจไงครับ พลังใจจากจิตใต้สำนึกมันจึงออกมาเพราะเราเชื่อเราไม่มีความกังวลแล้วนะครับโอ้ อะไรดีเอาเป็น เอ ดี เอช ดี แล้วกันนะฮะโอ้โห เอ ดี เอช ดี ฉันเป็นคนที่โอ้โหไม่อยู่ไม่นิ่งเลยฉันเป็นคนที่คอยจับสวิตช์ไฟต้องมืออยู่ไม่สุขกินยาไปแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีขึ้นละเดี๋ยวฉันจะนิ่งขึ้นละ เออดีเหมือนกันเออนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น นี่คือความเชื่อนะความเชื่อคือพลังจากจิตใต้สำนึกที่สะกดจิตตัวเอง นะครับ การทำงานของความเชื่อเนี่ยมันมีหลักการอยู่ที่ว่ามันจากภายในออกไปภายนอกการทำงานของยาเนี่ยคือเราเอายาเข้าไปเราเอาไปทำเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายในใช่ไหมครับแต่ความเชื่อเนี่ยครับคือยาหลอกที่เรามีอยู่กับตัวเองตลอด แต่ว่าเดี๋ยวครูจะอธิบายในตอนหลังหลังจากที่คุณใหม่ยิงคำถามอื่นให้พี่ประสิทธิ์แล้วด้วยเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันมีผลเสียเหมือนกันนะครับเพราะความเชื่อเนี่ยเหมือนดาบสองคมใช่ไหมครับ การที่เราเห็นตึก World Trade ถล่ม การที่อาจจะเสื้อต่างๆสู้กันหรือว่าข่าวล่าสุดที่ ทูตของอเมริกาเพิ่งจะถูกคนที่นับถือศาสนาหนึ่งฆ่านี่ก็เป็นผลจากความเชื่อ มีพลังแรงแต่มันคือดาบที่คมไหมครับเราเชื่อแรง พลังตรงนี้ก็คือเหมือนดาบที่คมแต่สิ่งที่เราจะเอามากำกับความเชื่อเนี่ยคือปัญญา คือเราใช้ดาบนั้นนะฟาดฟันอุปสรรคฟาดฟันโรคภัยไข้เจ็บฟาดฟันสิ่งที่คิดว่าเราที่มาขวางเราระหว่างจุดหมายหรือเราจะใช้ความเชื่อนั้นฟาดฟันผู้อื่นให้ตายไป มันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงสองแล้วกันครับ
ครับเป็นเหมือนศาสตร์ใช่ไหมครับนะศาสตร์ต่างๆวิทยาศาสตร์ นิเทศศาสตร์นิติศาสตร์ต่างๆนะครับศาสตร์ก็มาจากศาสตรา ก็เหมือนอาวุธนะครับวิชาความรู้ความเชื่อต่างๆก็เป็นอาวุธเราจะใช้อาวุธตัวไหนก็ต้องมีปัญญากำกับเดี๋ยวน้องภูจะมาย้ำอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนจะที่ไปคุณจิตขอถามน้องภูหน่อยนึงแล้วงานวิจัยมีไหมครับประเภทแบบเมื่อกี้มีอะไรนะเอ่อไทเลนอลจริง เอ่อเหมือนจะจริงแต่ข้างในไม่มีแล้วมีแบบแอบให้ไทเลนอลแต่บอกว่าไม่ให้มั้ย ลองทดสอบมั้ย แบบอาจจะผสมน้ำเนี่ยแล้วเหมือนว่าน้ำเปล่าๆ
มีในใน งานวิจัยมีในหนังก็มีด้วย ในงานวิจัยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า homeostasis ฮะไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าอันนี้ดังมากๆเลยนะในเมืองนอก homeostasis คืออย่างนี้ฮะเขาเอาน้ำมาเนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยในน้ำเนี่ยเป็นตัวยาใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำเนี่ยไปกลั่นไม่ใช่กรองนะกลั่นคือให้มันระเหยแล้วก็หยดลงมา ไม่ได้เวอร์นะเป็นพันๆครั้ง การหยดการหยดการหยดอย่างอยู่อย่างนั้นนะจนมันไม่มันไม่เหลืออะไรแล้วในนั้นนะฮะคือมันเหลือเป็นแบบเพื่อเป็นเศษอ่ะคือนักวิทยาศาสตร์ที่ไปวิจัยของ บี บี ซี เนี่ยเขาบอกเลยว่าในนั้นเนี่ยไม่ถือว่ามีตัวยาอยู่แล้วเพราะมันบางเกินไป แต่เชื่อไหมฮะมีคนใช้ homeostasis เนี่ยแล้วหายเนี่ยเยอะมากๆในโลกนี้อาจารย์ผมคนหนึ่งเนี่ยที่ผมนับถือมากๆก็ใช้ homeostasis แล้วเขาบอกว่าอาการปวดท้องของเขาเนี่ยหายคือเขาปวดท้องมวนท้องเป็นโรคของผู้หญิงนะครับเสร็จแล้วเขาใช้ homeostasis หาย ผมก็เอ๊ะอาจารย์มันจะเป็นไปได้ยังไงมันน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าชัดๆผมก็เลยผูกโยงเรื่องนี้เข้าไปเรื่องความเชื่อเลยว่าอ๋อเป็นเพราะอาจารย์เขาคงคิดศรัทธาและเชื่อว่าตัวเองจะหายมันจึงช่วยขอย้ำไว้สุดท้ายนิดเดียวว่า รู้ไหมครับว่ายาหลอกเนี่ยไอ้ placebo เนี่ย ยิ่งมีขนาดเม็ดใหญ่ คนยิ่งเชื่อว่าจะหาย ยิ่งยานั้นมีสีและยิ่งคนที่ถูกให้เป็นหมอเอง ผลยิ่งแรง เนี่ยครับคือความเชื่อนะฮะแต่แต่ไม่ใช่เม็ดใหญ่เท่าบ้านมันก็ไม่ไหวฮะต้องต้องต้องหั่นเม็ดขึ้น
ครับ
อ่าครับ
ไม่แต่ที่พี่ถามคือหมายถึงว่าเขามีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มที่สามแบบจริงๆมีไทเลนอลอยู่แต่แอบผสมน้ำไว้แล้วให้เขากินปกติมันเขาไม่ได้กินอะไรเลยแต่จริงๆร่างกายเขาน่าจะถูกรักษาจากภายนอกจากตัวยาไทเลนอลจริงๆใช่ไหมครับแต่เขาคิดว่าเขาไม่ได้กิน ถ้าอย่างเงี้ยผลออกมาเนี่ยเคยมีสำรวจไหมมันจะออกมาเป็นอย่างไร
ตรงนี้มีครับชื่อว่า nocebo อันที่ผมบอกที่เล่าให้ฟังเนี่ยชื่อ placebo ใช่ไหมครับแต่อันที่ให้ยาเนี่ยแต่เป็นการให้ยาแล้วบอกว่ามันจะไม่ได้ผลเนี่ยแต่ที่จริงมีผลของยาเนี่ยชื่อ nocebo นะฮะ nocebo เนี่ยจะทำให้คนที่ได้รับยาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแต่จะไม่ดีขึ้นถ้ารู้ว่าตัวยานั้นเป็นตัวยาที่รักษาได้จริงๆ คือถ้าเกิดบอกว่าเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมครับแล้วใส่ไทลินอลผงไทลินอลเข้าไปแล้วเขาปวดหัวอยู่เขาจะบอกว่าเออมันก็มันก็ relax ขึ้นแหละมันก็ดีขึ้นแต่ว่าผลจะไม่เท่ากับคนที่ให้ไทลินอลไปเลยเพราะนี่ครับมันคู่กัน แล้วเดี๋ยวเราจะมา wrap up ตอนจบด้วยว่าจริงๆแล้วความเชื่ออย่างเดียวไม่พอแต่มันก็คือต้องมีการกระทำด้วยคือความเชื่อเนี่ยเป็นเหมือนจินตนาการที่ช่วยผลักเรา แต่การกระทำเนี่ยเหมือนกับการใช้ความจริงเป็นเครื่องช่วยผลักเราก็เหมือนกับยาคือต้องมีทั้งตัวเคมีและความเชื่อด้วยว่าฉันจะหายเพราะยานั้น
โอเคครับก็เดี๋ยวตอนท้ายนะเรามารวบยอดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับคุณพศินครับเรามาต่อเรื่องความเชื่อกันก่อนแต่น้องเมื่อสักครู่น้องภู define แยกแยะไว้ว่าความเชื่อที่น้องภูพูดถึงนะครับจะเป็นในเชิงของของเอ่อเรียกว่าอะไร belief belief ใช่ไหมครับถ้าความเชื่อในเชิงของศรัทธาล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องของศรัทธาทางด้านของของเอ่อนามธรรมเนี่ยคุณพศินอยากจะขยายความตรงนี้เจาะลงไปเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ
เออจริงๆศาสตร์เอ่อของศาสนาพุทธเองก็มีเกี่ยวกับเรื่อง belief อย่างที่น้องว่านะก็คือ มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า สำเร็จด้วยจิตนะฮะ สำเร็จด้วยจิตก็คือแต่ว่าแต่ว่าหลักการของเอ่อของของของพุทธเนี่ย จะมีรายละเอียดไปอีกก็คือสังเกตดูเวลาเราเชื่ออะไรเนี่ยเราต้อง เราลองเราลองจินตนาการก่อนตอนนี้ว่าว่าเรากำลังเชื่อเชื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรากำลังคิดจะทำ แต่ทีเนี้ยไอ้ความเชื่อตรงเนี้ยมันมัน ถ้ามันไม่มีโฟกัส มันเหมือนมันมันจะมีเรื่องแทรกแซงเข้ามา เรื่องแทรกแซงที่ทำให้เราให้ความเชื่อเรามันไขว้เขวเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดูดีๆมันมันคือหลักการเดียวกับเรื่องของมันมีเรื่องของความเป็นสมาธิเข้ามาเกี่ยว สมมุติว่าเรา เอ่อในในเคยอ่าน Secret กันบ้างไหมฮะ Secret ที่บอกว่าเชื่อเชื่ออะไรเราจะได้สิ่งนั้น ฮะแต่ว่าสิ่งที่ทำลายความเชื่อเรามันคือความไม่มั่นใจถูกป่ะฮะ ที่ที่มันไม่มั่นใจเนี่ยเป็นเพราะมันมีความคิด คือมนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะมีความคิดที่แทรกเข้ามา แทรกเข้ามาทำลายตัวความเชื่อเราตรงเนี้ย คือในในในทางพุทธเนี่ยท่านก็เลยมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าสัมมาสัมมาสมาธิ ก็คือท่านให้ใช้การฝึก ให้จิตเนี่ยเกิดกำลังตั้งมั่น ตรงนี้มันจะมาเสริมในส่วนของความเชื่อของเราได้ อย่างเช่นสมมุติว่า เราจะเชื่ออะไรก็ตาม แต่ว่าความเชื่อเราเนี่ยสังเกตดูดีๆว่ามันเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามสิ่งเร้าที่มากระทบ อย่างเช่นเราเชื่อว่า ฉันจะสามารถสอบได้สมมุตินะฮะ สามารถเอนทรานได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยส่วนหนึ่งก็ผลการกระทำเข้ามาเกี่ยวด้วย มันจะเสริมความเชื่อเรา ถ้าเรายิ่งตั้งใจทำมันก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อเราเข้าไปอีก แต่ว่าการกระทำมันก็มีบางส่วนที่มันเป็นเรื่องของเอ่อเหตุปัจจัย อย่างเช่นเราอาจจะได้ยินคำพูดของคนที่สั่นคลอนความเชื่อของเรา ตรงตรงนี้ฮะ คือคือถ้าเราจับดีๆเนี่ยเวลาที่เรา เอ่อฝึกฝึกสมาธิใครเคยฝึกสมาธิบ้างไหมฮะ เวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ยจิตเราจะอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตรงนี้เราสามารถมาประยุกต์ใช้กับความเชื่อของเราได้ หลักการของสมาธิก็คือ เหมือนรวบรวมพลังจิตไปสู่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพียงอย่างเดียว โฟกัสไปที่ตรงนี้เพียงอย่างเดียว ตรงเนี้ย คนที่มีความเชื่อที่เด็ดขาดแน่วแน่เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากกำลังใจ ความเชื่อจริงๆแล้วถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านมันก็คือกำลังใจนั่นแหละกำลังใจที่ทำให้เราฝ่าฟันอะไรได้ ตรงตรงตรงนี้หลักการของสมาธิก็มีเข้ามาเกี่ยวเหมือนกัน สามารถจะชาร์จพลังความเชื่อเราเนี่ยเพราะว่าเรามี จิตที่ โฟกัสได้มากกว่า ฮะ
แต่ถ้าเอาตามหลักถ้าเป็นความเชื่อในทางอย่างที่เราคุยกันตอนต้นเวทีเรื่องพละห้าอินทรีย์ห้าก็เป็นเหตุและผลกันใช่ไหมคุณวสิทธิ์
ครับ ครับครับ ครับครับ
มีความเชื่อศรัทธาใช่ไหมครับมีการกระทำมีวิริยะมีสติมีสมาธิ
ฮะ ครับ ครับใช่ตัวสมาธิที่เข้ามามันมันมันเหมือนกับเข้ามาล็อกความเชื่อเราเหมือนเหมือนเหมือนเรา
อ่าก็ต้องมาจากตรงนี้ อ่า มีความมุ่งมั่น
มี วิถีจะยิงอ่ะแต่ว่าเรา
อ่า
ส่ายไปเรื่อยๆทีนี้ตัวสมาธิมันมาล็อกล็อกว่าให้เราพุ่งไปตรงเป้าหมาย
อ่า ครับ ครับ
ครับ
แล้วแต่ตัวสุดท้ายเด็ดขาดเลยคือตัวปัญญา
ครับครับ
พอปัญญาที่เราได้รับผล
ครับ
มันก็จะเกิดความมั่นใจ
ครับครับ
นะตรงนี้เรายิ่งล็อกไปใหญ่เรามั่นใจว่าเอ้ยไอ้ที่เราเชื่อมันสามารถทำได้จริงๆอ่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆสามารถเกิดขึ้นได้จริง
ครับ คือมีมีความเชื่อมีความเชื่อเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ต้องมีกรรมวิธีในการหล่อเลี้ยงความเชื่อให้มันอยู่ตรงนั้นนะ เพราะปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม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 ่ได้มาจากไม่มีความเชื่อ
ครับ
ทุกคนเวลาจะเริ่มต้นทำอะไรเราจะคิดว่าเราทำได้แต่ว่าพออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ก็
มันจะเริ่มเนี่ย
มีเสียงนกมาบ้างเสียงไก่เสียงกาเสียงหมูเห็บเสียงไก่
เริ่มเหี่ยวแล้ว ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็จะเริ่มเริ่มไขว้เขวเขาก็เริ่มจะไม่มั่นใจในตัวเอง
ครับครับ
นะครับหรืออีกสิ่งนึงก็คือเรียกว่าเริ่มมีความกลัว
ครับครับ
ระแวง
ถูกต้องครับ
ระแวงนะครับก็เป็นระแวงนี่เป็นลูกเป็นหลานของกิเลสตัวไหนครับคุณพระสิทธิ์
ก็เป็นเป็นได้หลายตัวนะครับ
เป็นได้หลายตัวนะครับถ้าหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของโทสะนะครับมีความกลัวมีความระแวงมีความไม่มั่นใจขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะใช้ความเชื่อเพื่อเดินทางไปสู่ความสำเร็จก็ยังยืนยันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมจับจากท่านวิทยากรทั้งสองท่านได้นะครับก็คงจะต้องมีมีเครื่องมือที่ดีทีเดียวซึ่งเครื่องมือตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรเกินการปฏิบัติธรรมนะครับ
ฮะฮะ ครับครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องเราเราสมมุติว่าเราถอดคำว่าปฏิบัติธรรมออกไปเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคือกรรมวิธีนั่นแหละที่ทำให้จิตเรามันมีทรงพลังขึ้นมา เวลาเวลาเวลาที่เรา จิตจิตเวลาเป็นสมาธิเนี่ยเขาจะมีพลังบางอย่าง ที่มันที่มันเอ่อ บางทีมันมันมันเหมือนกับ อาจจะเกิดปัญญาขึ้นมาจากพลังตรงนั้นก็ได้ ฮะ
เหมือนพลังงานศักย์ถ้าเทียบเหมือนพลังงานศักย์พลังเหมือนความหยุดนิ่ง
ครับ ครับ
ความนิ่งก็มีพลังนะครับ นะครับแต่พลังงานนิ่งถ้าอย่างน้ำตกใช่ไหมเราเห็นสายน้ำตกลงมาที่สูงๆมันก็พอตกถึงพื้นก็แรง
ครับ ครับ ฮะ
ก็ทำลายทรัพย์สินทำลายมีพลังงานต่างๆเยอะ
ครับ
ในการที่เรายกจิตของเราเป็นสมาธิอยู่นิ่งอยู่พลังงานศักย์ตรงนั้นเนี่ยถ้าเรานำไปใช้ในการแสวงหาความรู้
ครับ ฮะ
หรือว่าไปล็อกความเชื่อที่คุณพระสินกำลังพูดเนี่ย
ครับ
ก็ก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้แต่คุณพระสินพูดมาอย่างครึ่งครึ่งกลางนิดหนึ่งเอาต่อให้จบเลยสิครับว่าตกลงถ้าจะให้ไปสู่ความสำเร็จในขั้นตอนมันจะอย่างไรจะความเชื่อจะพัฒนาอย่างไร
ฮะ มันมัน เอ่อจริงๆจริงๆหลักของการการพัฒนาจิตของพุทธเนี่ย มันมีเอ่ออาจจะมีอยู่สามส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือเรา เราสามารถใช้ใช้ความคิดตรงนั้นได้ ความความคิดที่เราจะใช้งาน แล้วก็เราสามารถหยุดหยุดหยุดความคิดของเราเพื่อสร้างสร้างสร้างพลังงาน และอีกส่วนหนึ่งก็สามารถจะมองที่ที่บอกว่าอยู่เหนือเหนือจิตใต้สำนึกไปเนี่ยก็คือแยกแยกออกมาเป็นเป็นผู้มองนั่นแหละแล้วทีนี้ทีนี้คือ เอ่อที่เขาบอกว่าคนคนเนี่ยมักจะมีปม แต่แต่แต่ในในในหลักของการพัฒนาจิตเนี่ยฮะสามารถสามารถแยกออกมาได้เป็นส่วนๆก็คือเราเราจะใช้ความเชื่อก็ได้ เราจะเหมือนที่น้องภูบอกว่าความเชื่อเนี่ยบางทีมีทั้งดีทั้งไม่ดีถูกไหมฮะบางทีเราเชื่อในสิ่งที่ไม่ดีเชื่อไม่ไม่มั่นใจนั่นแหละแต่ว่าเราสามารถที่จะแยกออกมาได้ คือใช้ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็หยุดใช้ก็ได้ฮะ
ที่คุณพศินพูดมาเมื่อสักครู่มีน่าสนใจอยู่ประโยคนึงนะครับ ก็คือเรื่องความคิด ถ้าคิดเนี่ยมันเหมือนเสียพลังงานนะ
ครับครับ
ถ้าหยุดคิดเนี่ยมีพลังงานสังเกตไหมครับ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ บางคนไม่ได้ไปออกกำลังกายอะไรนะ อย่างหลายท่านดูก็น่าจะทำงานในห้องแอร์ซะเกือบทั้งหมดนะครับ เคยประชุมแบบทั้งวันไหมครับ แล้วเป็นอย่างไรครับ เหนื่อยไหมนะบางทีไม่ได้พูดเลยนะ ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะ นักเขียนคงทราบดี บางทีนั่งเขียนงานเนี่ยใช้ความคิด
ครับ
มันเหนื่อยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดนะครับ ถ้าเราสามารถแยกแยะได้นะครับ ว่าความคิดอันไหนเนี่ยใช้งาน ความคิดอันไหน ถ้าศัพท์ภาษาครูบาอาจารย์บางท่านท่านเรียกว่าถูกลักขโมยคิดนะคือถูกขโมยคิด คือเป็นความคิดที่ไม่เกิดประโยชน์ ความคิดที่ไม่มีสาระ ความคิดที่ไม่ได้ใช้งาน ไอ้ความคิดแบบหลังเนี่ยจะทำให้สูญเสียพลังงานเยอะมากๆ
ฮะ ครับครับ
เพราะฉะนั้นการเราร่วมปฏิบัติธรรมไว้แล้วกันอย่างที่คุณวศินว่า การที่เราใช้เครื่องมือนะครับ ซึ่งเครื่องมือคือตัวที่ที่เราแนะนำกันคือการเจริญสติ ก็จะทำให้เราสามารถแยกแยะความคิดตรงนี้ได้นะครับ ว่าความคิดอันไหนเป็นความคิดที่เราจะเอาไปก่อให้เกิดประโยชน์นำเราไปสู่เป้าหมาย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราที่นั่งอยู่มีใครเคยเห็นความคิดบ้างหรือยังครับ ใครเคยเห็นความคิดไหมครับ ใครใครเคยเห็นใครไม่เคยเห็นยกมือขึ้นครับ ที่ที่ไม่ยกนี่ก็เคยเห็นใช่ไหมครับ ความคิดเป็นอย่างไรครับ เคยเห็นไหมนะถ้ามาฝึกนะครับ ฝึกเจริญสตินะครับ เราจะเห็นความคิดของโฆษณาอีก เราจะเห็นความคิดนะครับ เห็นความคิดจริงๆ ว่าความคิดเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ตรงนี้ต้องขอย้ำไว้ก่อน ชวนเชื่อด้วย โฆษณาชวนเชื่อด้วย ว่าความคิดในที่นี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดนะครับ ถ้ารู้เรื่องที่คิดเนี่ย ไอ้สุนัขที่บ้านอะไรก็รู้ หรือเมื่อกี้ก่อนเราเข้ามาบัวที่ที่ไร่ที่ไร่ที่เราไปปฏิบัติธรรมมานะครับ น้องมันตายสองวันประมาณสองวันตาย ร้องไห้ออกจากตาเลยนะพวกนี้ก็คือมาจากความคิดได้ คือเห็นความคิดนี่คือเห็นจริงๆนะ เห็นกลไกของนามธรรม สภาวะของนามธรรมชุดหนึ่งที่เรียกว่าความคิด ไม่ใช่รู้เรื่องที่จิตมันไปคิด อันนั้นเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ใครก็รู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้เครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็โฆษณาชวนเชื่อว่าลองหันมาปฏิบัติธรรมกันดู แล้วก็จะเห็นว่า อ๋อ ความคิดมันคือแบบนี้เอง อ๋อ ไอ้อย่างนี้เรียกว่าความคิด ถ้าจะเข้าสมการแบบวิทยาศาสตร์หน่อย อาจจะบอกว่าความคิดเนี่ยเท่ากับความจำถูกปรุงแต่งด้วยความรู้สึก เราย้อนกลับไปเก็บเป็นความจำแล้วก็ เร็วมากนะครับ ลองค่อยๆไปนั่งดูแต่อย่าใช้ความคิดไปไป ไปแสวงหาความคิดนะครับ มันจะไม่เจอต้องใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง จะเห็นรูปก็ต้องใช้ตาดู จะเห็นความคิดก็ต้องใช้จิตดู แต่ต้องเป็นจิตที่มีคุณภาพ เป็นจิตที่มีสติ คุณประสิทธิ์อะไรเสริมไหมครับ
เสริมเสริมนิดนึงครับคือคือความความรู้เนี่ยกับความเชื่อเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นคนละส่วนกัน แต่ว่ามันมีเชื่อมโยงถึงกัน ความรู้เนี่ยเราสังเกตดูว่าสมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเรา เราศึกษาเรื่องผีแล้วกันเราศึกษาเรื่องผีว่าผีไม่น่ากลัวยังไงก็ตามแต่ แต่ว่าจิตเราเนี่ยมันกลัว เพราะว่าความรู้ที่เราที่เราอ่านไปหรือว่าฟังมาก็ดีเนี่ยมันเข้าซึมซับไปในในในส่วนแค่สมอง แต่ว่าในลักษณะของจิตเนี่ยบางทีมันมันมันเอ่อวิธีการถ่ายทอดความรู้มันเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่แต่มันต้องมันมันต้องยอมรับนะครับว่ามันมันมีส่วนสัมพันธ์กัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเดียวซะทีเดียว ทีนี้หลักการของพุทธก็คือสอนให้แยกมันออกมาเป็นส่วนๆ ความรู้เนี่ยส่วนหนึ่งความคิดนี่ส่วนหนึ่งร่างกายส่วนหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราฝึกไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราเราเลือกที่จะใช้ได้เลือกบางครั้งเราอาจจะใช้ใช้ความเชื่อเราไปในการทำงานหรืออะไรก็ตามแต่แต่บางครั้งเนี่ยเราก็หยุดหยุดได้ก็คือสามารถ สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองไปจนเกินขีดจำกัดของคำว่าความเชื่อ ครับ
ครับเหมือนบางเคยได้ยินบางคำเขาเรียกว่าเออสมองนี่เป็นห้องทำงานของจิต
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่เคยคุยกันนอกรอบครั้งก่อนใช่ไหมครับว่าความรู้จริงๆแม้กระทั่งทางวิทยาศาสตร์เองก็มีอยู่สองทฤษฎีนะน้องภู
ฮะ ครับ
บอกว่าความรู้เนี่ยต้องมาจากการแสวง อันนี้คือทฤษฎีหนึ่งหรือความรู้เนี่ย มีลอยๆอยู่ส่วนกลาง
ฮะ
อ่ะ
ครับ
เชื่อเชื่อแบบไหนกันครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องไหนเนี่ยมันต้องแสวงต้องไปหาข้อมูลมาอ่านมาฟังไปรับการถ่ายทอด อันนี้คือความรู้การแสวงหาความรู้ในทฤษฎีหนึ่งที่เราชาวโลกทุกวันนี้คุ้นเคย
ครับ
อ่าแต่จริงก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะ
ครับครับ
ที่เป็นความรู้ที่อาจจะเรียกว่าเป็น universal mind ที่มันเข้าไปอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ซึ่งมันเกินจากจากจากตาหูจมูกลิ้นกายของเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้นะครับแต่มันมีวิธีการเข้าถึงแตะไปที่องค์ความรู้นั้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะสามารถเอาความรู้นั้นมาได้ น้องภูอยากจะขยายไหมครับ universal mind เนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดของ Immanuel Kant ใช่ไหมครับใช่ไหม
ขยายได้เลยครับ
อืมอ่าจริงๆก่อนที่จะขยายองค์ความรู้เนี่ยพอดีเมื่อกี้มีอยากเสริมมากเลยตรงหนึ่งคือตรงที่ พี่วสินทร์กับคุณใหม่พูดถึงเรื่องพลังใจใช่ไหมครับพลังใจพลังกายและการที่ใจมีผลต่อกายอะไรเงี้ย อีกงานวิจัยที่ครูชอบมากเลยนะมหัศจรรย์มากเลยก็คือว่าเขาเอาคนมานั่งในห้องทดลองใช่ไหมครับในห้องแลบเสร็จแล้วเนี่ยผมเขียนลงไปในคอลัมน์พลังจิตมีจริงนะครับคือเขามานั่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไอ้เครื่องวัดหัวใจแล้วก็เครื่องวัดเหงื่อเนี่ยติดไปตรงเครื่องวัดหัวใจติดตรงตรงใจนะครับตรงหัวใจแล้วก็เครื่องวัดเหงื่อเนี่ยวัดติดไปตรงปลายนิ้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาขอให้คนที่นั่งอยู่เนี่ยจินตนาการแบบเต็มที่เลยนะแบบจินตนาการเลยว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งนะครับหรือวิ่งอยู่ในสนามก็ได้แล้วแต่วิ่งอยู่ที่ไหนวิ่งบนเมฆวิ่งบนอะไรก็แล้วแต่แต่วิ่งอยู่นะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้จินตนาการตัวเองวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเขาจะมีนักพูดง่ายว่าเหมือนเป็นนักสะกดจิตนักจิตวิทยานั่งอยู่ด้วยตอนนี้คุณกำลังวิ่งแล้วความเร็วกำลังเพิ่มขึ้นคุณกำลังเหนื่อยมากอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเขาก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจ อย่าลืมนะครับคนที่ถูกทดลองนั่งอยู่เฉยๆอัตราการเต้นของหัวใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆแค่จินตนาการว่าตัวเองวิ่ง ตึบตึบตึบและเหงื่อที่ปลายนิ้วก็ออกมาในอัตราที่ไม่น่าคือคนปกติก็จะไม่ออกมามากขนาดนี้นะครับคือเหงื่อออกมากขึ้นหัวใจเต้นแรงขึ้นเพียงเพราะจินตนาการว่าตัวเองวิ่ง แต่แปลกไหมครับผมว่าไม่แปลกนะกูว่าไม่แปลกเพราะว่าเวลาเราหิว เราจินตนาการถึงอาหารที่มัน เป็ดปักกิ่งหิวน้ำลายไหลใช่เลยครับพี่ประสิทธิ์หรือว่าการเกิดกรรมะเวลาจินตนาการปุ๊บร่างกายเปลี่ยนไปเลยทั้งที่จริงนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีนั่งอยู่ไม่มีอะไรเลยนั่ง จ้องกำแพง